สวัสดีท่านผู้ชมครับผมโอเจดิตนะฮะวันนี้ผมมาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนะครับ บรรยากาศแถวนี้ก็เรียกว่าแถวคลองโพนะครับ สมัยก่อนคึกคักมากนะครับ ปัจจุบันนี่ เงียบเหงานะครับ วันนี้ผมพามาร้านนี้ครับวาเลนไทน์เฮาส์โอ้โห ร้านใหญ่มากเลยนะครับ ขายชุดนอนนะโอ้โหชุดนอนสุภาพสตรีครับ ชุดนอนนะครับเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นชุดชั้นในด้วยนะครับสุภาพสตรีนะครับ ราคาถูกๆท่านผู้ชมไม่แพงเลยครับ เริ่มต้นที่ 15 บาท7 ตัว 100ร้านน่ารักมากเลยนะครับ ร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมศรีหราชนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมศรีหราชนะครับ หาโรงแรมศรีหราชเจอก็เจอร้านนี้นะครับโอ้ แจ่มสวยน่ารักนะครับ ก็มาดูนะสินค้าน่ารักน่ารักนั่นเลยนะสำหรับสุภาพสตรีนะครับโอ้โหเริ่มต้นที่ 10 บาทไม่ใช่ 15เนี่ยเขาเขียนป้ายไว้นะครับ ร้านน่ารักมากเลยนะครับ อุตรดิตถ์นะครับช่วง2 ทุ่มนะร้านเขาปิดดึกเหมือนกันนะประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มนะครับ เอาละผมก็จะขับรถตรงไปทางนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าผมออกมาซื้อกับข้าวกินแล้วฮะ เอิดว่าไม่มีอะไรให้ผมกินเลยหมายความว่าอะไรที่มันถูกใจมันไม่มีครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ อ่ะอยู่ร้านนี้เนาะไป ว่าแต่เขาผมก็ถือโทรศัพท์ข้างนึงเหมือนกันนะครับ ชีวิตผมก็อยู่บนความเสี่ยงตลอดนะฮะเอา ร้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับลูกชิ้นแชมป์ขายดีนะร้านเนี้ยผมเห็นมาตั้งแต่ แรกๆจนปัจจุบันขายดีโรงแรมศรีคราชครับเหมือนกับว่าทุกๆอย่างมัน ไปทิศทางที่แย่นะครับมันก็เงียบเหงาดูดิฮะโรงแรมก็เงียบเงียบครับท่านผู้ชม คิดตันปาล์มโคเทคไม่มีอีกแล้วนะครับเมื่อก่อนมีนะยังไม่มีนะ เอาละผมก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับช่วง2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยดูบรรยากาศแถวคลองโพสิครับมันทำไมเงียบเหงาขนาดนี้เนาะ ท่านผู้ชมดูดิครับมันไม่คึกคืนเลยครับมันเงียบ เงียบไม่รู้ว่าจะเงียบไปไหนนะครับ ร้านผัดไทยที่อยู่มายาวนานและคนกินที่เยอะมากๆเลยนะ ก็ยังคงขายได้อยู่นะครับผัดไทยอุตรดิตถ์นะฮะในซอยนี้นะครับซอยโพธิพนั่นเองนะครับ คราวนี้มันมีร้านเปิดใหม่อยู่ร้านหนึ่งครับตรงข้ามกับไฟเดย์เขาเพิ่งเปิดได้ 2-3 วันนี้เองครับท่านผู้ชม นี่ฮะร้านเนี่ยชื่อว่าร้านลิ้มโอ้โหนามสกุลเดียวกับผมเลยลิ้มอร่อยไม่รู้เขาขายอะไรเหมือนกันวะ ลองไปดูไหม เขาขายอะไรวะต้มเลือดหมูเหรอ ต้มเลือดหมูอะท่านผู้ชม ต้มเลือดหมูผมเพิ่งกินไปเมื่อวานนี่หว่า ผมเพิ่งกินต้มเลือดหมูไปเมื่อวานร้านเขาก็น่ารักนะดูสะอาดสะอ้านสแตนเลสทั้งร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดิมีอะไรกินบ้าง จอดรถแป๊บ โอเค ผมก็มาร้านนี้ เปิดใหม่เลยนะท่านผู้ชมคนเยอะเป็นบ้าเลย โอ้คนแน่นเลยนะดูเมนูก่อน ต้มเลือดหมูต้มเลือดแห้งก๋วยจั๊บแห้งครับ เครื่องในลวกหมูกรอบ โอ้โห เอาเรื่อง อ๋อเขาเป็นต้มเลือดหมูสด ต้มเลือดหมูครับท่านผู้ชมแล้วก็ก๋วยจั๊บข้าวหมูกรอบ คนเยอะคนเยอะ เปิดใหม่ได้กี่วันแล้วครับ
ใหม่ได้2 วันแล้ว
2 วันครับโอ้โหคนแน่นร้านเลยครับกับร้านริม พนักงานพึบเลยนะครับ อ๋อน้ำซุป เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดบ่าย 3ถึง 4 ทุ่มค่ะ
เปิดบ่าย 3ถึง 4 ทุ่มท่านผู้ชม อ๋อเช้าไม่มี บ่าย 3ถึง 4 ทุ่ม เขามาจากไหนครับ
อะไรนะคะ
มาจากไหนครับ อุตรดิตถ์ คนอุตรดิตถ์เหรอ เอ้ยคนเขาบอกเขาคนอุตรดิตถ์นะ เปิดที่นี่นะครับ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม ต้มเลือดหมูแล้วก็กลิ่นพริกไทยเขาหอมนะกระเทียมเจียว คนแน่นเลยนะครับ คนแน่นเลย ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะที่เปิดใหม่ได้2 วันนะครับใครอยากกินต้มเลือดหมูก็มา บ่าย 3ถึง 4 ทุ่มนะผู้ชม บ่าย 3ถึง 4 ทุ่ม ร้านติดกันก็เป็นร้านโจ๊กหม้อดินเขาก็มีต้มเลือดหมูเหมือนกันนะแต่เขาเปิดมานานกว่าประมาณปีนึงนะครับอันนี้เพิ่งเปิดได้2 วัน อ้าว ก็อันนี้เป็นโจ๊กครับโจ๊ก เอ้ผมไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันนะเนี่ย วนๆอยู่แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม ร้านปิดหมดละบรรยากาศมันก็จะเงียบแบบนี้เลยนะ ห้างไฟเดย์ ฝนฟ้าก็เริ่มจะตกนะเย็นๆลมกระโชกนะครับ อ่ะบรรยากาศโดยรวมนะครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้จะกินอะไรวะผมเอา โจ๊กหมูรวมเครื่องในครับ ไม่ใส่ครับผม โจ๊กหมูรวมเครื่องใน เบาๆท่านผู้ชมกินเบาๆ โจ๊กหมูหม้อดิน
ใส่ด้วยค่ะ50 บาท
โจ๊กหมูรวมเครื่องใน หมูธรรมดา30ก็อยู่ติดกันเลยครับกับร้านริม แต่ร้านนี้เขาไม่มีโจ๊กแต่เขามีต้มเลือดหมูส่วนร้านนี้เป็นโจ๊กแล้วก็มีต้มเลือดหมูด้วยนะครับ ต้มเลือดหมูด้วย ได้เยอะกว่าอีก อ่ะผมระหว่างรอท่านผู้ชมผมก็จะบรรยายไปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศอุตรดิตถ์นะฮะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ สองทุ่มกว่าๆท่านผู้ชม สองทุ่ม 5 นาทีไม่ต้องสองทุ่มกว่าๆ สองทุ่ม 5 นาทีครับ บรรยากาศดูสิครับร้านค้าปิดหมดแล้ว สองทุ่มอะ ปกตินี่สมัยก่อนนะท่านผู้ชมย้อนไปเมื่อสักประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับ10 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหแถวนี้มันโคตรคึกคักท่านผู้ชม ยิ่งถ้าย้อนไปอีกนะครับประมาณ20 กว่าปีที่แล้วยิ่งคึกไปใหญ่นะแถวนี้โอ้โหคนมันแน่นร้านค้าเต็มไปหมด ซอยโพทิพย์เนี่ย เยอะเอาให้เพื่อนผมนี่ว่า เพื่อนผม ขับแก๊ปตอนกลางคืนเพื่อนผมชื่อมะเดี่ยวนะขับแก๊ปตอนกลางคืนส่วนกลางวันทำงานไทยหมาก โอ้โห ขยันมากเลยอะ บรรยากาศอุตรดิตถ์ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ใครที่ เป็นชาวอุตรดิตถ์แล้วก็ไปต่างแดนไปทำงานหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็อาจจะคิดถึงเนาะ อาจจะคิดถึงอุตรดิตถ์ผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับตลาดของโพเดี๋ยวไปดูกันเนาะขอเอาโจ๊กก่อนโจ๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขี่พาไปดูตลาดของโพนะครับ ไป นี่โจ๊กผมได้แล้ว โจ๊กผมได้แล้ว น่าเสียดายเนาะ ร้านเฮียเนาะอดกินเกี๊ยวยำเลยผมโอ้โห ไม่มีใครสืบต่อเลย ขอแสดงความเสียใจกับร้านเกี๊ยวโอชาด้วยนะครับเฮียเขาเสีย ผมก็เลยอดกินของอร่อย ได้ละมา ผมได้โจ๊กมาแล้วครับผู้ชม นะ ลิ้ม เดี๋ยวไปตลาดของโพกันนะครับ นี่ร้านลิ้ม ร้านสะอาดมากเลยนะครับโอเค ผมได้ของกินมาผมก็ใส่ไว้ครับ กุญแจรถที่ผมเสียบคาไว้เลยนะอุตรดิตถ์มันแน่นอนจริงนะฮะ คือ จังหวัดอุตรดิตถ์นะเป็นจังหวัดที่ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ
ขอตังค์กินข้าวสัก20
ขอตังค์กินข้าวสัก20
ช่วยซื้อน้ำหอมมั่งสิ
ซื้อน้ำหอมอะไรอ่ะ
เนี่ยหลอดละ59อ่ะช่วยสักหลอดสิ
โอ้โห ผมไม่ใช้น้ำหอม
สองหลอด 100
ขอตังค์20ผมไม่มีว่ะ ผมมีแบงค์ร้อยอะดิ
ไปแลกในนู้นให้ไหม
ไปแลกอีกต่างหาก
เออ
แลกเพื่อจะเอาเงิน20โอ้โหเอาสิวะ
เออ
ขอแลกเงินนะท่านผู้ชม เขาก็ขอตังค์20อะผมพูดเล่นผมมี20อะ เอ้ยอ่ะช่วยกันไปท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
20 บาทเอาไปซื้อข้าวกินนะเอาไปซื้อข้าวกินนะ
พระเจ้าคุ้มครอง จ้า
โอเคไปอย่าไปซื้ออะไรอย่างอื่นนะซื้อข้าวกินนะ
จ้า
โชคดีโชคดี
จ้า
ไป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  อะไรในนั้นเต็มเลยนะ
น้ำหอม
น้ำหอมอ่ะยังดีขายน้ำหอมด้วยอ๋อไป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  โชคดีครับ ก็ นั่นแหละครับก็เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ สวยหน้าตาดีนะแล้วเขาขายน้ำหอมตามตลาดนัดนะครับแต่ด้วยเนื่องจากอะไรผมก็ไม่ทราบว่าทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้นะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะน่าสงสารนะครับไป เอา ตรงนี้ก็ นี่ครับตลาดคลองโพ ก็คือ เงียบครับท่านผู้ชม เงียบจริง เงียบเลย คือ มีแต่แม่ค้าคนซื้อน้อยมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชมดูคนซื้อมันคือแบบน้อยจริงฮะ อ่ะเนี่ยของโพท่านผู้ชมดูความเงียบ ร้านค้าปิดตัวไปเยอะแยะหมดเลยนะครับดูครับซ้ายขวามันแบบเงียบ สมัยก่อนตรงนี้จะมีร้านสะพานเมายังมีอยู่นะเมื่อก่อนสะพานเมาเนี่ยโอ้โห ประมาณสักทุ่มสองทุ่มนี่คนอื้อแล้วนะครับมานั่ง ทานอาหารกันนะแต่ตอนนี้ดูครับโอ้โหมันอะไรวะเนี่ย เศรษฐกิจมันแย่มากเลยนะครับไม่รู้มันจะฟื้นมาเมื่อไหร่นะครับร้านเด่นนะร้านนี้ก็อยู่มานานเหมือนกันนะครับเด่นร้านเหล้านะครับบรรยากาศนี่แบบว่า คลาสสิกอะนะฮะ โอเค โอเคท่านผู้ชม ผมก็คงจะพาท่านผู้ชมมาตรงวงเวียนเนี่ยนะครับแล้วก็น่าจะจบคลิปตรงนี้เลยเนาะเพราะว่ามันเงียบจริงๆนะครับ เนี่ยยิ่งหน้าดับเพลิงยังไม่ต้องพูดถึงนะฮะเงียบกริบเลยนะครับดูดิ นี่2 ทุ่มนะ 2 ทุ่ม 5 นาทีนะผู้ชม 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับผมให้นาฬิกาไปแล้ว ดูบรรยากาศมันไม่ไหวว่ะ ก็อ่ะสู้ๆเนาะ สู้ๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศที่แบบ เงียบมากนะครับเงียบและสงบด้วย <laughs> แล้วเจอกันครับบายครับผมบายครับ